สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาเปรียบเทียบนะครับ Xperia Z5 นะครับกับ Xperia Z3 นะครับ มาดูกันว่าจะมีตรงไหนที่มีการปรับปรุงหรือว่าแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวเครื่องภายนอกกันเลยดีกว่านะครับ ระหว่างด้านขวามือนะครับเป็น Xperia Z3 นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับเป็น Xperia Z5 นะครับ ดูจากด้านหน้าเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันเลยครับ ถ้ามันเป็นสีเดียวกันเนี่ยคงแยกจากกันออกได้ยากนะครับ ที่เห็นชัดๆเนี่ยก็คือตัว speaker ด้านหน้านะครับที่เป็นสเตอริโอเนี่ยครับด้านล่าง ตัว Z5 ทางขวามือทางซ้ายมือเนี่ยครับจะกลับมาใช้เป็น speaker แบบเป็นแนวยาวๆอยู่ตรงขอบเครื่อง แทนที่จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือน Z3 นะครับ ก็ผลที่เปลี่ยนเนี่ยก็ทำให้เสียงเนี่ย เบาลงนะครับสำหรับ speaker สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงผ่านโทรศัพท์ก็ มันก็เบาลงนิดนึงนะครับ ก็ ถือว่ายังอยู่ใน ช่วงที่ยอมรับได้นะครับ มาดูทางด้านข้างเครื่องกันบ้างดีกว่า ด้านซ้ายของเครื่องนะครับ Z3 ด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามีตัวพอร์ตที่เป็น เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับ โดยเฉพาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย พอร์ต USB มันฝังอยู่ด้านใน ของฝาที่ปิดอยู่นะครับ เวลาที่เราชาร์จเนี่ยโซนี่ก็ทำตัว dock ออกมาให้เราสามารถเสียบปุ๊บเข้าไปชาร์จได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดฝา แต่ว่ายังไงมันก็ไม่สะดวกอยู่ดีครับ เวลาออกไปข้างนอกที่จะต้องเสียบสายชาร์จ หรือว่า sync กับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัว Z5 เนี่ยด้านล่างก็เลย ปุ๊บ มีพอร์ต Micro USB มาด้านล่างเลยครับ ส่วน Z3 เนี่ยเป็นแบบเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ มาดูด้านขวาของเครื่องนะครับ ตรงนี้ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนก็คือ ปุ่ม power สำหรับเปิดปิดนะครับ จากที่เป็น ดีไซน์แบบ Omni Balance ของ Sony มาตั้งแต่ Xperia Z รุ่นแรกนะครับ เป็นแบบปุ่มกดกลมๆอย่างเงี้ยครับ มาถึง Z5 เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นแบบแนวยาวๆอย่างนี้ เพราะว่า มันฝังตัว Fingerprint Scanner มาให้ในตัวเลยนะครับสำหรับ สแกนเครื่องในการปลดล็อกเครื่องนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็นปุ่มชัตเตอร์ที่ยังมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ ปุ่มมันกดได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ในเวลาถ่ายรูป ตัวนี้จะแข็งกว่า ตัวนี้จะแบบยืดหยุ่นกว่า แล้วก็กดได้สนุกมือขึ้นนะครับ ส่วนที่มีข้อตินิดนึงก็คือตรงนี้ครับ ปุ่มปรับเสียงนะครับ มันเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างมากนะครับ เวลาจับเนี่ย ถ้าบน Z3 ปกติเนี่ย มือเราจะเอื้อมไปกด ปุ่มเพิ่มลดเสียงได้พอดี แต่พอมาที่ Z5 เนี่ย แทนที่เราจะกดตรงนี้ได้พอดี เราต้องขยับมือลงมาตรงนี้ ซึ่งมันอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่ค่อย จะเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อตินะครับ แล้วก็ ตรงนี้ด้านขวาของ Z3 เนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมนะครับ ส่วน Z5 เนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ที่มันต่างไปก็คือ 2 ตัวนี้เป็นแบบ Dual SIM นะครับ ทั้ง 2 ซิมของ Z3 เนี่ยใส่คู่กันแบบนี้แยกเป็น 2 ถาด แต่ของ Z5 เนี่ย มันรวมอยู่ในถาดเดียวเลยครับ เปิดออกมาปุ๊บ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะครับ มันจะเป็นถาดซิมถาดเดียวยาวๆอย่างนี้เลย เนี่ยครับ ก็คือใส่2ซิมลงไปในแผงเดียวอย่างนี้ นะครับ แล้วก็รวมอยู่กับ ช่องใส่ micro SD card นะครับ ก็คือมีช่องเปิดปิดอยู่แค่ช่องเดียวตรงนี้ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าพอร์ต USB ก็อยู่ด้านล่างละ ส่วนทางด้านบนนะครับ ทั้งคู่ก็ยัง มาพร้อมกับช่องเสียบหูฟัง 3.5 ด้านบนกับไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ 2 เครื่อง นี่ครับ ด้านข้าง ด้านล่างนะครับ hardware นะครับด้านในเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนก็คือ Z3 เนี่ยใช้ CPU 32 บิต Snapdragon 801 นะครับ ส่วนตัว Z5 เนี่ยใช้เป็น CPU 64 บิต Snapdragon 810 นะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยยังมีปัญหาเรื่องความร้อนบ้างนะครับ เท่าที่ใช้ดูเนี่ยบางทีใช้โปรแกรมใช้งานไม่หนักเท่าไหร่เครื่องมันก็ร้อนๆขึ้นมาแล้วครับ ต่างกับตัวนี้ที่ใช้ Snapdragon 801 เนี่ยไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องความร้อนเท่าไหร่นะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ย เวลาเข้าออกแอปนะครับ ก็ ยังเจอว่า ตัว Z5 เนี่ยมัน เวลาเครื่องมันร้อนแล้วเนี่ยมันก็มีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ มันไม่ถึงกับ กระตุกให้เห็นชัดเจนครับ แต่ว่ามันรู้สึกได้ว่ามันหน่วงๆนะครับ เดี๋ยวลอง เปิดให้มันสว่างนิดนึง เดี๋ยวลองต่อ Wi-Fi ไปที่เดียวกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองโหลดเว็บเพจให้ดูนะครับว่า มันใช้เวลาต่างกันไหม โอเค เข้าที่เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ผมจะลองเข้าเว็บ GSM Arena ดูแล้วกันนะครับ นี่ Z5 สามารถโหลดหน้าเว็บเพจได้ เร็วกว่า Z3 มากเลยนะครับ ตอนนี้ Z3 ยังไม่มาเลยครับ เดี๋ยวลองเข้าไปสัก article หนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับการ render หน้าเว็บเนี่ย Z5 สามารถทำได้ค่อนข้างเร็วกว่านะครับ นอกนั้นครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องมันไม่ร้อนเนี่ย การทำงานของ Z5 ก็ทำได้ค่อนข้าง เร็วกว่า Z3 อยู่พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ benchmark ดูแล้วกันนะครับ มาแล้วครับ ตัว Z3 ผลการรัน Single Core ออกมาที่ 976 คะแนน แล้วก็ Multi Core อยู่ที่ 2,869 คะแนนนะครับ เดี๋ยวรอดูตัว Z5 นะครับว่าคะแนนจะออกมาต่างกันขนาดไหนนะครับZ5 มาแล้วครับ ดูคะแนน Single Core ครับ Z5 เนี่ยน้อยกว่าตัว Z3 ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าพอเป็น Multi Core เนี่ยสามารถทำคะแนนได้เยอะกว่าตัว Z3 นะครับ ก็จริงๆการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับ Z5 คนที่มีปัญหาเรื่องความร้อนอะไรเนี่ยนิดหน่อยครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักมากเนี่ย มันก็ พอๆกันเลยครับ เดี๋ยวสุดท้ายนะครับเราจะลองไปดู ที่กล้องถ่ายภาพนะครับ กล้องถ่ายภาพของตัว Xperia Z3 เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 20.7 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วน Z5 เนี่ย 23 ล้านพิกเซล แต่ทั้งสองตัวนี้เซนเซอร์มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็ ต้องมาดูนะครับว่าคุณภาพภาพถ่ายเนี่ยจะต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็คือตัว Z5 เนี่ยเป็นเพิ่งเปลี่ยนเซนเซอร์มาเลยนะครับ จาก เซนเซอร์บน Z3 นะครับที่ใช้มาค่อนข้างหลายรุ่นเลยนะครับ กว่าจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูภาพกันเลยดีกว่าที่ผมลองถ่ายมาเปรียบเทียบกันนะครับ ผมจะไม่บอกแล้วกันว่าภาพของอันไหนมันดีกว่าต่างกันยังไงนะครับ ลองไปดูกันด้วยสายตาตัวเองแล้วกัน ก็ วิดีโอนี้ก็จบกันที่ ภาพถ่ายของทั้งคู่แล้วกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวิดีโอ 4K ของทั้งสองเทียบกัน แล้วก็พบกันวิดีโอหน้านะครับ โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้กันละกัน สวัสดีครับ
Excuse me. I need to go to Black.